I've got the time to show my love and what it's all about. Fading up.
ฮัลโหล วันนี้เนี่ยไม่ได้มาธรรมดา เพราะว่าเราจะมา review ลิปสติกนะคะ จะบอกว่าช่องนี้เนี่ย review ลิปสติกเก่งเวอร์ review ลิปสติก
บ่อยเวอร์เวอร์
อันนี้เนี่ยเป็นลิปสติกตัวใหม่ล่าสุดของแบรนด์โปรดของเรานะคะปริงอันนี้เลยค่ะทุกคนที่วันนี้เนี่ยบิงจะมาสวอตแล้วก็จะมา review ทั้งหมด สิบสอง เฉดสีให้ทุกคนดูนะคะ รับรองว่าดูคลิปนี้จบอะไม่ต้องไปไหนเลยก็คือพุ่งตัวไปซื้อของได้ของขวัญคริสต์มาสของขวัญปีใหม่ให้เพื่อนๆแน่นอนก็ถ้าชอบอย่าลืมว่ากดไลค์ไว้ก่อนนะจ๊ะอ่ะก็พูดถึงลิปสติก Bobbi Brown เนี่ยเป็นลิปสติกที่บิงชอบมากๆนะจะเห็นว่าปีนี้เนี่ยเราก็คือใช้ค่อนข้างหลายตัวของเขาก็คือเรียกได้ว่า
ใช้ ใช้ แล้วก็ใช้ แล้วก็ใช้นะคะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมา review กับสวอตรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น Bobbi Brown Luxe Defining Lipstick นะคะ นางมาในรูปแบบลิปแท่งแบบนี้ ซึ่งมันแปลกตามากๆเขาปกติลิป Bobbi Brown จะเป็นลิปแบบอันอันเล็กๆเนาะเป็นลิปแบบว่าจิ้มจุ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้นะคะเขามาในรูปแบบของดินสอค่ะทุกคน คือนางอะพัฒนาจากความแบบดินสอเขียนขอบปากอะซึ่งดินสอเขียนขอบปากอะข้อเสียคือมันจะสามารถเขียนได้แค่ขอบปาก มันจะไม่สามารถเขียนได้ทั้งปาก เพราะว่านางจะมีความแข็งนะคะ เราลองใช้แล้วเรารู้สึกว่าเป็นลิปที่แบบมีความเลิศตรงที่ว่านางสามารถเขียนขอบปากได้นะคะ โดยที่ให้สีที่คมชัดนะคะ ก็คือเป็นเหมือนทางเขียนขอบปากแล้วก็เป็นลิปสติกได้เลย ก็คือ two in one นะทุกคน แล้วสีนางอะชัดมากๆ คือให้สีที่ชัดเหมือนสี matte แต่ว่าให้ความชุ่มชื้นนะคะ มีความ creamy คือนางจะคล้ายๆกับรุ่น Luxe ของ Bobbi Brown Luxe ลิปสติกที่เป็นแท่งทองๆอะเนาะ สีจะชัดมากๆนะคะ คือปาดเดียวสีก็คือแน่นเลย เม็ดสีแน่น เม็ดสีชัด แล้วข้อดีของลิปรุ่นนี้ของ Bobbi Brown นะคะ นางเป็นแท่งแบบนี้ ซึ่งนางก็มีความหมุนๆอย่างนี้นะคะ ก็มีความใช้ง่ายอยู่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาสวอตให้ดูทั้งหมด สิบสอง เฉดสีบนปากนะคะ ว่ามีสีไหนยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูเลยไหม
I've got the time to show my love and what it's all about. Fading up, fading down below the laser guns. I've got a heart, I've got a heart that has been traumatized. Don't wake me up, don't wake me up, my dreams can never lie. Don't leave me alone. I got so much more to give. Don't leave me alone. So much more to give you, Rachel. Do you got time To show your love and have a second thought. It's all a blur, blur. It's hard to remember what you forgot. Don't wake me up, don't wake me up. My dreams can never, never lie. I got so much more to give. I got so much more to give. Don't leave me alone. So much more to give. Don't leave me alone. I got so much more to give. Don't leave me alone.
กันนะคะ ส่วนใหญ่ขั้นตอนเวลาการทาลิปแบบนี้ของบิงอะคือจะอยากได้ลิปที่เป็นลุคแบบสาวเกาหลี คือปากเขาจะค่อนข้างเน้นไปที่ความฟุ้งใช่ไหมง่ายๆเลยคือเพื่อนๆอะก็เอาลิปสติกมานะคะวาดจากการเขียนขอบปากอาจจะเม้มปากก็ได้ แล้วก็เขียนรอบๆปากตัวเองไปนะคะ ให้มันเป็นทรงอะเนาะแล้วก็ตรงที่มันเป็นกระจับอะเราก็อาจจะแบบเม้มแล้วก็เขียนเป็นเส้นตรงๆพอเขียนเสร็จมันจะเห็นเป็นเส้นๆเราก็จะใช้เป็นเหมือนแบบนิ้วอะ tap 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 เส้นนั้นเพื่อให้เส้นอะมันมีความดูฟุ้งดูเบลอมากขึ้น มันก็จะได้ปากแบบแนวสาวเกาหลีที่ดูแบบ
จือจือ
แล้วก็มีความฟุ้งๆไปในตัวนะคะ เราก็สามารถเติมได้อย่างตามแบบมุมปากอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ปากของเราอะดูสวย
ดูจือดูจูบุ
มากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการทาของบิง คือข้อดีของลิปอันนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือลิปอันนี้เนี่ยสามารถเอามาทาเป็นแบบ ombre ได้ด้วย ซึ่งเรารู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตง่ายขึ้นมากๆ ปกติเราทา ombre มันจะมีความยากใช่ไหม แต่อันนี้มันทา ombre แล้วมันจะให้รู้สึกแบบสวยมากเหมือนช่างแต่ง ซึ่งใครที่ชอบแนวปากฉ่ำแต่ว่าไม่ได้ฉ่ำแบบเหนอะหนะอันนี้ตอบโจทย์มาก แล้วก็สีที่บิงชอบนะคะ อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆก็จะมีทั้งหมด สาม สีนะคะ สีที่เราทาอยู่นะคะ สีโลโคโค่นะคะ จะเป็นสีที่ออกแนวแบบแดงๆส้มๆ ซึ่งสีเนี้ยจะมีความเป็นเรามากที่สุดนะคะ เนื่องจากว่านางทาไปแล้วแบบเป็นสีที่สวยมากทำให้ปากดูสุขภาพดีอะคือถ้าให้เทียบโทนเนี้ยเรารู้สึกว่านางจะมีความคล้ายๆกับตัวแคนเบอรี่ คือสีจะออกแนวแบบโทนฉ่ำๆแดงๆก่ำๆหน่อย ซึ่งถ้าใครชอบอันเนี้ย อันเนี้ยตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับสีที่ชื่อว่าโลโคโคแนะนำว่าใครผิวเหลืองๆอะลองโทนส้มดู เรารู้สึกว่าเป็นโทนสีที่ค่อนข้างสวยทาเบลอๆก็สวยเหมือนกัน ส่วนสีที่สองนะคะที่เราชอบเนี่ยสีที่ชื่อว่า Avant Gardenia นะคะ มันจะเป็นสีที่ออกแนวแบบ nude nude ซึ่งมันเป็นนูดที่เราตามหาคือมันจะเป็นนูดชมพูแต่ว่าทาออกมาแล้วมันไม่ป่วยนะคะทุกคนคือเป็นนูดที่แบบกลืนๆกับสีปากเออแต่ว่าทาแล้วแบบดูไม่ป่วย แนะนำสีนี้ใครหาสีลิปแบบแนวทำงานทำงานสีเนี้ยตอบโจทย์ ส่วนสีสุดท้ายนะคะที่อยากแนะนำก็คือสีที่ชื่อว่า New Mod นะคะจะเป็นสีออกโทนแบบว่าสดใสหน่อยสดใสรับซัมเมอร์นะคะอย่างบิงเนี่ยเป็นคนไม่ได้ผิวขาวมากเป็นคนผิวออกโทนเหลือง แต่รู้สึกว่าทาสีนี้เนี่ยออกมาแล้วก็โอเคนะมันดูหน้าตาสดใสขึ้น แล้วก็ดูเหมาะกับลุค outfit แบบคุณหนูคุณหนูวันไหนที่อยากได้ลุคแบบแบ๊วๆอะไรเงี้ยตัวเนี้ยตอบโจทย์มากก็เลยรู้สึกว่าเป็นสีที่ชอบอีกสีหนึ่งนะคะอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ใครที่อยากได้รุ่นไหนเนี่ยพุ่งตัวไปตำด่วนๆเพราะว่าตอนนี้วางขายแล้วนะคะ ราคา หนึ่ง พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สวอชให้ดูทั้ง สิบสอง สีเพื่อนๆเลือกเอาตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยจ้า บ๊ายบาย อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์